คือหนูไปนอนโรงแรมใช่ไหมคะวันหนูไปนอนสองคืนใช่ไหมวันแรกที่ไปถึงอ่ะ หนูนอนคนเดียว เออหนูนอนคนเดียวแล้วก็ไม่ได้มีอะไรก็อาบน้ำนอนทั่วไปปกติตื่นเช้ามา หนูสระผมตอนเช้าแล้วก็รีบๆไม่ได้สังเกตอะไรใช่ไหมวันแรกอ่ะมันไม่มีอะไรใช่ไหมหนูก็สระผมหนูอาบน้ำอุ่นแล้วไอที่กระจกมันก็ขึ้นปกติแต่ไม่ได้เห็นหรือสังเกตอะไรใช่ไหม แล้วพอวันต่อมาเนี่ยหนูนอน หนูนอนกับน้องไข่หวาน แต่หนูอะอาบน้ำก่อน หนูก็เลยเข้าไปอาบน้ำ เสร็จแล้วหนูก็สระผมเหมือนเดิม หนูก็สระผมเหมือนเดิมทุกคน แล้วหนูอาบน้ำอุ่นใช่ไหม แล้วเวลาเราอาบน้ำอุ่นอะ ในห้องน้ำอะมันจะชอบขึ้นเป็นไอ เสร็จแล้ว หนูอะ ล้างหน้าด้วยน้ำเย็นจากที่อาบน้ำอุ่นมาสระผมมาด้วยน้ำอุ่นล้างหน้าด้วยน้ำเย็นเลือดกำเดามันเลยไหล เลือดกำเดาไหลตอนแรกหนูก็งงว่าเลือดคือแบบล้างหน้าอยู่ใช่ปะ ล้างหน้าอยู่แล้วก็แบบพอปาดหน้าลืมตาแล้วเลือดเลือดก็เต็มมือเลยแล้วก็ เลือดอะไรวะ แล้วอ๋อเลือดกำเดาไหลก็เลยเอาทิชชู่มาเช็ดแล้วทิชชู่โรงแรมอ่ะ มันเป็นทิชชู่อ่อนอะทุกคนมันไม่ได้เป็นทิชชู่สำหรับแบบ เช็ดหน้า แต่หนูว่าไม่กล้าเอาผ้าเช็ดตัวมาเช็ดเพราะว่ามันเป็นเลือดใช่ไหม ก็เลยก็เลยกลัวมันเลอะก็เลยเอาทิชชู่ แล้ว ก็เลย ใช้ทิชชู่ปิดจมูกแล้วก็กดก้มหน้า จังหวะที่หนูก้มหน้าเนี่ย หนูก็เงยหน้ามองกระจกว่าเออมันเป็นยังไงบ้างและ แต่ว่า แต่ว่าในกระจกอะ มันมองไม่เห็นอะไรเลยเพราะว่าฝ้ามันเต็มไปหมดเลยฝ้าจากไอร้อนตอนอาบน้ำอะ มันเต็มไปหมด แล้ว แล้วเผอิญว่าสายตาหนูเนี่ยมันกวาดไปเห็น มันกวาดไปเห็นข้อความบนกระจก มันกวาดไปเห็นข้อความบนกระจกคือตอนแรกอะหนูเห็นแล้วว่ามันเขียนคำว่าอะไรสักอย่างนึงแต่หนูอะไม่อยากอ่าน เลือดก็ไหล ตาก็เห็นอะไรก็ไม่รู้ทุกคนหนูก็เลยแบบโอ้โหเอาไงดีวะ เอาไงดีวะ ก็ก็พยายามทำให้เลือดมันหยุดสักทีอ่ะมันก็ไม่ยอมหยุดสักที หนูก็เลยหนูอะไม่อยากเห็นข้อความใช่ไหมแล้วตอนนั้นหนูยังไม่ถอดคอนแทคหนูก็เลยพอหนูเห็นแล้วว่ามันเป็นข้อความอะไรไม่รู้หนูก็เลยถอดคอนแทคออกเพื่อที่จะได้มองไม่เห็น เพื่อที่จะมองไม่เห็นอะไรเลย เพื่อที่จะมองไม่เห็นอะไรเลยสักอย่างในห้องน้ำให้ตามันเบลอไปเลยจะได้อ่านอะไรไม่ออกแต่ แต่แล้วคือแบบพอกระจกอะมันใกล้หน้ามากอะ มันใกล้หน้าแบบอ่างมันใกล้หน้าล้างหน้าพอเลือดมัน มันก็ไม่หยุดสักทีใช่ไหมหนูก็เลยพันทิชชู่ยัดจมูกแล้วหนูก็รู้สึกว่าถ้าหนูไม่อ่านอะคืนนี้มันอาจจะทำให้หนูนอนไม่หลับก็ได้แล้วมันอาจจะแบบเป็นข้อสงสัยอะเออเข้าใจปะ หนูก็เลย หนูก็เลยอ่านหนูก็เลยอ่านข้อความ มันเขียนว่าพี่ รักเป็นข้อความที่เขียนจากกระจกไปนะพี่รัก อะไรก็ไม่รู้อ่านไม่ออก ตอนแรกก็ใจตุ้มๆต่อมๆไม่น่าใช่เอิญนะไม่ได้พี่ไม่น่ารักเอิญไม่น่าใช่เอิญ แล้วหนูก็ พี่รักอะไรไม่รู้แหละแต่หนูกลัวก่อนว่ามันจะเป็นคำว่าเอิญหนูก็เลยหนูก็เลย หนูก็เลยไม่อ่านหนูเห็นแล้วว่ามันเป็นพี่รัก แล้วหนูก็เลย รีบยัดเข้าจมูกเช็ดตัวเช็ดตัวแล้วก็ออกมา แล้วก็แต่หนูยังไม่ได้บอกไข่หวานหนูมานั่งพักก่อนแป๊บหนึ่งให้ตัวมันเย็นก่อนให้เลือดมันหยุดไหล แล้วพอแล้วพอเลือดมันหยุดไหลใช่ไหม ไข่หวานเขียนหรือเปล่า คือไข่หวานไม่ได้เขียนเพราะว่าไข่หวานยังไม่เข้าห้องน้ำเลยทุกคนไข่หวานยังไม่ได้เดินเข้าไปในห้องน้ำเลย ไม่คือถ้าไข่หวานเขียนนะไข่หวานจะเขียนว่าพี่รักจุดๆทำไมเข้าใจปะมันก็จะต้องเป็นหนูรัก something อะไรแบบนี้ดิถูกไหม แล้ว หนูออกมาพักข้างนอกห้องน้ำเพราะห้องน้ำมันร้อนอยู่ใช่ไหมพอตอนหนูออกมาหนูปิดประตูไว้ก่อน หนูก็คิดในใจว่าหนูจะบอกเรื่องนี้กับไข่หวานดีไหมหรือว่าจะปล่อยผ่านไปให้ไอมันหายไปเอง แต่ หนูก็แค่รู้สึกว่า เราเนี่ย มาผ่านมันไปด้วยกันเถอะนะ <laughs> เป็นคนไม่ดีอ่ะคือหนูรู้สึกว่ามันอาจจะไม่ได้มีอะไรแล้วก็ถ้าสมมติว่าน้องไปเจอเองในห้องน้ำมันอาจจะเซอร์ไพรส์กว่าไงแล้วก็เลยเล่าให้ฟังดีกว่า หนูก็เลยพอเลือดกำเดาหยุดไหลแล้วใช่ไหมหนูก็เลยบอกไข่หวานว่าไข่หวานในห้องน้ำอ่ะ เมื่อกี้พี่อาบน้ำอุ่นแล้ว บนกระจกอ่ะมันมีข้อความเขียน มันมีข้อความเขียนไว้ แล้วหนูก็เลย บอกว่าไข่หวานมาดูไหม ไข่หวานมาดูไหม เอ่อ ก็เลยเข้าไปดูกัน แล้วก็พยายามอ่านกันอยู่ว่ามันอ่านว่าอะไรก็อ่านไม่ออก เราก็เลยไม่อ่านแล้ว แล้วหนูอ่ะก็กำลังจะเอาทิชชู่อ่ะมาเช็ด หนูบอกขออนุญาตนะคะ แต่ว่า ไข่หวานบอกว่าจะดีเหรอพี่ เราจะเช็ดดีเหรออะไรอย่างเงี้ย หนูก็เลยเออ หรือเราไม่เช็ดดีวะ แบบกลัวว่าเดี๋ยวมันจะไป ทับหรือไปลบสิ่งที่เขาทำไว้อะไรอย่างงี้ใช่ไหม คือเขาไม่รู้นะว่ามันคือยังไง แต่ว่านั่นแหละ เราก็เลยไม่อยาก เออ ก็เลยคิดตัดสินใจไม่เช็ด โอเคตามนั้น แล้วก็เลยเปิดประตูห้องน้ำให้มันไอเย็นมันเข้ามาทำให้ฝ้าที่กระจกอะมันหายไป เออ มันก็เลยหายไป แล้วหนูก็มาคิดดูว่า เออ จริงๆมันนั้นนะ มันอาจจะไม่มีอะไรหรอก มันแค่ มันแค่คนก่อนหน้าเนี่ยเขาอาจจะเป็นคู่รักสลังเฮโยกันมา แบบคู่รักกันเนี้ย แล้วเขาแบบอาจจะอาบน้ำก่อนใช่ไหม แล้วเขาแบบเซอร์ไพรส์แฟนนะ แบบว่าพี่รักเธอนะอะไรอย่างเงี้ย อาจจะเป็นข้อความบอกรักแบบ โอ้ อะไรอย่างเงี้ยไง แต่ว่าพอแบบแม่บ้านมาทำความสะอาดเขาอาจจะไม่เห็นไง เขาก็อาจจะไม่ได้เช็ดตรงนี้ออก อะไรแบบเนี้ย เข้าใจไหม เรามองโลกในแง่ดีจริงๆมันไม่ได้มีอะไร แค่เขาเป็นฉาก love scene กัน เป็น love กันบอกรักกันผ่านไอน้ำผ่านกระจก แต่เราเนี่ยเผอิญไปเห็น ดันได้ไปเป็นสักขีพยานรักของเขาซะงั้น ถูก เบอร์ห้องอะไร เอ้ยบอกได้ไหมอะ แต่ก็ไปมาแล้วนะ เบอร์ห้องคือสามศูนย์สอง